สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุขเคอร์ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ปุ๊ชาแนลนะครับพี่น้อง โอ้โหเดี๋ยว วันนี้เป็นวันดีนะครับ วันนี้เป็นวันดีวันหนึ่งที่สิมาบอกทุกๆคนว่า ผมเอง ผ่านอย่างบางอย่างมาแล้ว <laughs> ฮ่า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  แล้วก็มีคนส่งอันนี้มาให้แล้ว <laughs> ฮ่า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  เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ <laughs> โอเค ชื่อ เดี๋ยวให้มันชัดเจนขึ้น พี่น้องจะได้ฟังค่อยชัดเจน วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ ผมเป็นมื้อที่ ประสบความสำเร็จแล้ว ก็คือผ่านเกณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้แล้ว <laughs> ของ YouTube นะครับ ผ่านเกณฑ์ของ YouTube เบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ต้อง ก็คือ ติ๊งตอง นี่แน่ อันนี้ มาแล้วนะครับ ก็ดีใจ ดีใจที่สุดเลย เพราะว่าอย่างหนึ่ง ก็สมที่เฮาเฮ็ดมาเมื่อยตั้งโดนตั้งนาน ได้เมื่อยแบบ โอ้ เมื่อยเติบอยู่เด้ บอกอยู่ <laughs> ก็แต่ก็ดี แต่ก็ดีครับ ก็ดีเป็นเรื่องที่ดี ก็ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณ FC ของทุกๆคนที่ตามผมมานะครับ มาตามมาเบิ่งผม ขอบคุณ FC น้องแพ้ว ขอบคุณ FC ผู้ใหญ่บ้าน ขอบคุณ FC น้องเพิง FC นิลุย FC ทุกคน บอกง่ายซะ FC ทุกคนเลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่เบื้องหลังในการผลักดันเฮ็ด YouTube ของผมนำ ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจเลยครับ ขอบคุณอีหลี เพราะว่าผมเองก็เริ่มแรกก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบใด <laughs> อะไรยังไง ก็ได้คำแนะนำดีๆ จากไอ้เผิงแน่จั่งซี้นะครับ ก็ขอบคุณไอ้เผิงนำ จริงๆก็ได้ขอบคุณไอ้เผิงเป็นส่วนตัวแล้ว เพราะว่าถ้าบ่ได้เผิงนี่ก็บ่มีเฮา ก็บ่มีผมคือกันจั่งซี้นะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ข้อยคือลายมิกกี้เมาส์ดีแท้วะ <laughs> ก็ขอบคุณด้วยความปลาบปลื้มใจอีหลี ก็ดีใจนะครับ ดีใจเด้อที่ดีให้ทุกคนได้แบบเห็น มื้อนี้ดีใจ แล้วก็มีสิ่งใหม่อย่างหนึ่งก็คือข้อยตัดผมใหม่เด้อพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ว้าว ว้าว <laughs> ตัดผมใหม่ทรงหยังก็บ่รู้ว่าซั่น ข้อยบอกเขาว่าเอาทรงแบบเท่ๆแหน่นิดนึง ให้แบบว่ามันเบิ่งคือผู้คือคนเนี่ย <laughs> ให้มันเป็นคือทรงคือคนแหน่จั่งซี้เด้อพี่น้อง เพิ่นก็ตัดให้ข้อยทรงนี้เลย เห็นบ่ เอ้ย เอ้ย เห็นบ่นี่ <laughs> กินข้าวแล้วไปพี่น้อง วันพฤหัสแล้ว มื้ออื่นก็วันศุกร์แล้วเนาะแป๊บเดียวหนึ่งอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งผ่านไปรวดเร็วมากนะครับ ต่อจากนี้ก็คงสิ โดนๆจะสิได้เข้าไปหาน้องผึ้งหรือว่าทีมงานเด้อครับเพราะว่า ตอนนี้ก็เปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีหมดแล้วเนาะครับงานของน้องแพรวก็เข้ามาหลายเรื่อยๆก็เห็นอยู่ก็เห็นน้องโพสอยู่ก็ดีใจดีใจนำครับ ก็นี่แหละ FC ฮักแพงกันจังซี่ก็ดีใจขอแค่พี่น้องได้มาเบิ่งจังซี่ข้อยก็ดีใจแล้วอีหลี เดี๋ยว จะหาโอกาส <coughs> ไปแกล้งอีผึ้งให้พี่น้องได้ม่วนในหัวได้คือเก่าบ่ต้องห่วง กว่าสิได้สิ่งนี้เนาะอ่ะบัดนี้มาเว้าเรื่องอีกอันนึงกว่าสิได้สิ่งนี้เนี่ย มันก็ <coughs> ผ่านอีหยังมาหลายอย่างแฮงบ่ว่าจะ ความลำบากเมื่อยนู่นนี่นั่นจังซี่เนาะเพราะว่าหยังเฮาเองก็ ครอบครัวก็บ้านยากจนไหมพี่น้องบ้านยากจนไหมบ่ได้ว่าร่ำรวยบ่ได้ว่า อิหยังแค่นั้นแต่เพียงแต่แค่ว่าเอาตัวรอดได้แค่นั้นเองพอได้กินได้อยู่ได้อยาก แต่ถามว่า มันก็ดีดีสำหรับเฮาในการเฮ็ดก็อยากให้พี่น้องได้เห็นแต่ว่าก็สัญญากับพี่น้องคือกันว่าจะพาทุกคนน่ะ เฮ็ดคลิปดีๆสิ่งดีๆ <coughs> โอ้ยโอ้ย <coughs> โอ้ยขออภัยหลายๆก็จะเฮ็ดคลิปดีๆไปเที่ยวมองหันมองนี่หรือว่ากินนั่นกินนี่ก็สิเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งของแปลกๆที่เฮาบ่เคยเห็นก็สิเอามาให้เห็นคือกันจังซี่นะพี่น้อง นะครับก็ขอบคุณกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆเลยเพราะว่า ถ้าบ่มีทุกคนก็คงบ่มี ช่องปุ๊ชาแนลแน่นอนอย่างเสีย นี่แหละก็เป็นความภาคภูมิใจก็ดีใจมากหน้าๆก็เพิ่งได้คือกันผมก็เพิ่งได้ ก็ดีใจก็อยู่นำกันในสีไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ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  นี่แหละเดี๋ยวก็สิเริ่มเฮ็ดคลิปหนูนี่นั่นเพราะว่าหายไป2มื้อหายไป2-3มื้อ จริงๆแล้วคือมันยากกับคอนเสิร์ตเอ้ยมันยากกับเรื่องงานของตัวเจ้าของสินะครับมันก็เลย ไม่มีเวลาทำคลิปเลยก็เลยต้องขออภัยนิดนึงนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไปอันนี้ไปไหว้พระมาอยู่อำนาจเจริญนะครับอยู่อำนาจเจริญ เนี่ย พี่น้องนี่ ก็ไปไหว้พระใหญ่นะครับก็คือพระ มงคลมิ่งเมืองนะครับเป็นพระประจำจังหวัดของอำนาจเจริญเพิ่นกันใหญ่โตมโหฬารอลังการงานสร้างแน่งอีหลี นี่แหละก็ขอพรมาให้ทุกๆคนขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็ เพิ่งผ่านอันนี้งานวันเกิดเจมส์ มีแต่ข่าวดีเด้อพี่น้อง เอา ก็วันเกิดเจมส์ก็เพิ่งผ่านไป แม่เทพก็อาการดีขึ้นบัดนี้ เห็นบ่ มีแต่สิ่งดีๆ ก็ขอให้มันเป็นอย่างนี้ สิ่งดีๆ ตลอดขึ้นตลอดไป บ่ว่าจะคนใกล้โตเฮาหยังซี้ ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ การงานที่ดีเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้อยู่นำกัน แพงกัน ฮักกัน จั่งซี้ ต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็สิสรรหาอิหยังที่มันแบบสัตว์ประหลาดมาให้พี่น้องได้เบิ่งแน่นอนนะจ๊ะ <laughs> โอ้ แป๊บหนึ่งคอแห้ง โอ้ย มีแฮงเด้บัดนี้ ดึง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  มื้อนี้ อู้ เขียนคิ้วแบบว่าปานปิงพุ้นเด้นี่ เบ้ย ป๊าด ข้อยคือเขียนคิ้วปานปิงวะพี่น้อง <laughs> ข้อยก็ว่าข้อยอันนี้แล้วเด้นี่ เฮ็ดแบบที่สุดดีที่สุดเลยเด้นี่ <coughs> เคยติดเรื่องหนึ่งพี่น้องไว้ว่า สิพาทุกคนน่ะไปเที่ยวหม่องอันนี้ พญาแถเนาะพี่น้อง ซึ่งยังบ่เคยพาพี่น้องได้ไปเลยจักเทื่อ เดี๋ยวจริงๆ อะเคยถ่ายรูปไว้ แต่ว่ายังบ่ได้เข้าไป บ่ถ่ายนู่นนี่นั่นข้างในหยังซี้ ยังบ่เคยได้เข้าไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งอยู่ แล้วก็สิให้ฮู้ว่า เออ อ๋อ จังหวัดยโสเป็นแบบนี้จั่งซี้ หม่องเที่ยวมันเป็นจั่งซี้ จั่งซี้ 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 เคยเห็นแต่กบใหญ่ๆ ในรูปจั่งซี้ ข้างในกบมันเป็นจั่งใด มันมีอีหยังจั่งซี้ ก็สิพาไปเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นพิพิธภัณฑ์หยังหลายอย่าง ซึ่งเราจะต้องเข้าไปดู ถ้าบ่เข้าไปเบิ่งนี่ก็คือกระตก <laughs> ก็จะเก็ต บ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยังเด้ บ่เซอร์ไพรส์นำเด้ ก็สิมีพญานาคตัวใหญ่ๆ นำ ก่อนอยู่ข้างคางคกยักษ์นะ อยู่ข้างพญาแถ เออ นี่ล่ะ <coughs> ก็ล่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำแน่นอน เพราะว่าตั้งใจแล้ว เคยโพสต์รูปไป แต่ว่าบ่ได้ไป เพราะว่ามันติดอีหยังหลายอย่าง ก็เลยกลายเป็นว่าข้อยบ่ได้ไปจ่อยเองซี้นะพี่น้อง ก็ อ่ะ แต่รอบนี้อะสิพาไปแน่นอน ก็สิให้ได้เห็นอะไรที่แปลกๆ วิวที่สวยๆ อาหารการกินหยังซี้ อยู่หั้นเขามีอีหยังกิน แบบว่าขึ้นชื่อบ่หยังซี้ ก็สิพาไปเบิ่ง เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้ๆ นี่แหละ หม่องที่ใกล้ๆ ผมพักอยู่ ห่างจากนี่ไปประมาณ 2-3 โลนี่แหละมั้ง 2-3 โลนี่แหละ ประมาณนี้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาเองก็สิได้ไปเที่ยวพักผ่อนนำเนาะพี่น้องเนาะ ทำงานมาเหนื่อย บางทีเราเองก็ต้องการพักผ่อน บัดนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือกัน น้องแพรว เพิ่นก็ใกล้สิคลอดแล้ว เห็นบ่ อีกบ่จักมื้อนี่ก็สิคลอดแล้วแน่นอน คิดว่าเพราะว่าตอนนี้คุณพ่อก็โพสต์ว่าเตรียมของเตรียมอะไรแล้วเด้พี่น้องมันบ่ล่ะมันเฮาก็ต้องมารอลุ้นว่าสิน้องสิเป็นตาฮักจังได๋สิอองตองอยู่บ่จังซี่เฮาก็มารอเบิ่ง เดี๋ยวมื้อน้องแพ้วคลอดผมเองก็สิไปให้กำลังใจคือกันสิเพราะว่าก็บอกกับครูหนึ่งแล้วว่า ครูหนึ่งเดี๋ยวเฮาไปให้กำลังใจน้องเนาะจังซี่ไปเยี่ยมน้องจังซี่ไปเบิ่งน้องว่าน้องเป็นจังได๋จังซี่เพราะว่า น้องก็คือสิตื่นเต้นคือกันเอาเว้าอีหลีซะ พี่น้องเชื่อข่อยโลดว่าน้องแพ้วก็ตื่นเต้นคือกันเอาขนาดข่อยยังตื่นเต้นเลย <laughs> เนาะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นเบิดเด้ <laughs> ก็ดีดีดีอ่ะดีใจนะผู้ใหญ่บ้านก็คือสิเฮอลูกเนาะบัดนี้เนาะโอ้ยคือสิอองตองอองแตงกันดีครับพ่อโลดเนาะ <laughs> เอาล่ะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวอีกสักครู่ผมก็จะไปทำงานแล้วนะครับก็เลยว่าเดี๋ยว เจล่าพี่น้องแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะพี่น้องนะ จะได้หูว่าอ๋อผมไปไซต์แบบนี้มีคลิปไหมมาจังใดที่คือสิได้แจ้งเตือนด้วยพี่น้อง พี่น้องก็จะได้เห็น เอาล่ะพี่น้อง ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่อยู่นำกันมากะสิตั้งใจเฮ็ดคลิปดีๆ ออกไปให้ทุกคนได้เห็นไปเรื่อยๆ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย